ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใดมาเนาะ
โอ้ยทีมงานเพิ่นเอาพระเอกมาสมัครเอามามามาพระเอกมา
ผู้ใดล่ะผู้ใดล่ะ
ทีมงานเสียปุ๊กกแต้สตูดิโอ
เสียปุ๊
แม่นแล้วครับ
กกแต้สตูดิโอ
แม่นเพจดังพวกเพจดัง
เอ้า คือได้มานะ
เพิ่นมาไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
มาพระเอกมาสมัคร
เสียปุ๊สายจวด
แม่นแม่นแม่น
สตูดิโอ มาแล้วครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับโอ้สบายดีครับสบายด
สบายีดี
เอามามามา
วันนี้พาพระเอกมาสมัคร
พระเอกมาจากทางไหนเนาะ
พระเอกมาสมัคร
เอ้ามาคือกันครับผู้ยวนเพียรเพื่อนเนี่ย
ไผคือไผ
ฮะ คือจังลูกไส้ข่อยนี่ไหม
ผมก็เสียออกเนี่ย
เจ้าสายจวดไหมเอ้า
อันนี้คนละคนถามซื้อคนนี้ล่ะ ถามซื้อคน เอาผู้ใหญ่บ้านสอบถามเลย
สอบถามกันเนาะ
สอบถามเลยเจ้า
มาแต่ใส่ครับ
มาแต่บ้าน
มาแต่บ้าน
เจ้าจักบ่บ้านบ้านอยู่ไสอยู่เฮียนน่ะ
โอ้บ้านไหนครับ อุบล
อุบลอุบล
มาแต่อุบล มายังครับ มาสมัครยังครับ
ใช่เองครับ
แต่งเอง
แต่งเอง มาสมัครเอง
มาสมัคร
มาสมัครแต่งเอง มาสมัครพระเอก
โอ้พระเอกโอ้ยมาสมัครเป็นพระเอกก็ว่าจังสันเนี่ยเนาะ
พระเอกพระเอก
เดี๋ยวสิถามกันครับซื้อว่าหยังครับ
โอ๊ต
เอาไหมครับ
โอ๊ต
ซื้อโอ๊ตซื้อโอ๊ต
โอ้ซื้อโอ๊ต
เขาโอ๊ตเขาโอ๊ตเขาโอ๊ต
น้องโอ๊ต
แล้วกินได้หน่อยนะเขาโอ๊ต
พอตัวซื้อว่าหยัง
พอซื้อหยังพอ
นะ
พอนะ
โอ้ลูกพนะโอ้โอ๊ตลูกพนะ
ลูกไม่ใช่นะ
บ่แม่นลูกพ่อปุ๊ด้วย
ไม่ติดตามแล้ว
โอ้มือนี้สิมาสมัครพระเอก ความสามารถมีหยังครับสิเฮ็ดหยังมือนี้มา
เพลง
เราเพลงได้เราเพลงได้
สิมาร้องเพลงได้ เพลงหยังครับ
เร่มา
โอ้แหล่มา
แรงมาก
แหล่มานี่คือสาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา อาจารย์นักดนตรีเฮาเป็นจังไดสาวแหล่บ้านนาได้บ่เพลงลำเพิ่นเปลี่ยนเฮา เฮาสิเรียนถึงนักร้องบ่ล่ะ โอเคบ่อาจารย์ดำ สาวแหล่บ้านนาเรียนมาถึงนักร้องเนื้อเอาจัดไปครับเอาจัดให้น้องเขาโอ๊ต สาวแหล่บ้านนาเวอร์ชันน้องโอ๊ต เอาปรบมือเลยครับพี่น้องเอา
เอาพระเอกโอ๊ต
อุ้ยบ่ธรรมดา นักดนตรีก็เล่นเขาเสย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเมียมาเมียเมียมาเมีย เมียมานั่งตัว พี่เมียมาพี่
จริงๆก็ให้กอก็ตามใจ
เดี๋ยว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  โอ้ย ไม่เอา ไม่ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยัง เอาเมีย
อยากถามผู้เจ้าเนี่ย
ถามยัง
มาแต่ใส่
ผู้เจ้าดูหม้อฟังติ
เอามาขังขัดขวางผัวเจ้าของจังสั้นบัดนี้
นั่งแต่งหน้ากับว่าเป็นอันแต่ง
อ้าวไม่ยัง
กูแปลบ่ออก
อืม
ไปมาพี่เนี่ย
ฮะ
เอาเมียเจ้าตัว
ไปไม่ใส่
เมียเจ้า บ่แม่นบ่แม่นเมียข่อยเมียเจ้าล่ะ
แต่งหน้าไปแต่งหน้ามาเดี๋ยวหาว่าเจ้ากินนมนมเห่านี่แต่ว่าลอยขึ้นมาทั้งห่างทั้งหึงไม่กินนม
เดี๋ยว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  ผัวกับเมียมานั่งกันแม่เมียเจ้าวะเนี่ย ฮะ
อันนี้มาพี่แล้ว
เอ้าเจ้าก็เมียเจ้าเจ้าว่าเมียเจ้ามานั่งไหนบ่แม่นผู้นี้สิ
นี่เอก
ฮะผู้ใด
นี่เอก
นางเอกนางเอก
จริง
เออจริงๆเลยนางเอกอยู่หลังหัว
ว่าดีหมอ
แม่เขาล่ำแล้ว เอาสูงสูงสูง
จ้า วดีมองเมา
เออสูงมาก
ไทยต่อของ นี้
มักบ่เนี่ยนางเอกคนนี้มักบ่
หลวงพี่บ่ยินดีบ่อยากขอพบหน้าตาเว้าต่อพนางนอลาย
ด่ามันด่ามันด่ามันเลย
หลวงพี่ พี่ไปอยู่กับลีลาวดีซะ ลีลาวดีเหงา ลีลาวดีว่าเว ลีลาวดี
ไอ้เรารับดอกรับดอกรับดอกเลย
โอ้
คือว่างเว้งใช่ไหม
เลยเป็นทางแทน มา
อันหลวงพี่สีไปสิไปเห็นหยังเรา
เออ
แม่ แดง
นี่
ให้ลูก
เออ
เอาละ
มัน
เดี๋ยวค่ะพี่นะ พี่เรวัต จากคนมาที่ซื้อบัตรเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่น
เอาจังสิ
ได้แล้ว
เอาจังสิให้เราขายบัตรเนี่ย
ขายบัตรเนี่ย
ขายบัตรขายบัตร
ขายบัตรบอกเพิ่นซื้อบัตรกับเพิ่นเบิ่งเฮ้ามื้อนี้
เออ
บัตร100จักบาทเมื่อหน้างาน
หน้างาน120
120เด้อจะว่า120มันคนละราคา
เออ แมน
เอามาดู
เออ
ว่านี้
เอาขายบัตรเลยขายบัตรขายบัตร
มาตรการนี้ได้ แม่
ครับ
โอเว
อีปุกไปไหนมาปุกมาแปะซอยกูเนี่ยปุก
โอ้ยนะ
แม่นครับแม่นแม่น บัตรกุ้มปิด149บอกเพิ่นนะบัตรกุ้มปิด149
มาท่อง
อาจารย์ปูเจ้าอย่างมากเดี๋ยวอาจารย์ปูไม่ถึงกันค่ะ อาจารย์ปูผมแต่เจ้าอย่างมา
นี่ติดพระมา
เออ เอาสิ
จะไปรอดลูกคนมาจังใดเนี่ย
เอาไม่ใช่
เอาไปไทยจังเพลงนะ
ไม่นะ
เพลงหยัง
ดาว มีไว้เบิ่ง
ดาวมีไว้เบิ้งอาจารย์ดนตรีดาวมีไว้เบิ้งจังเพลงนะครับ การบ่ได้เอาเสียงแค้นจากแม่นชันเด้เพลงเราถนัด เอาเสียงแค้นบ่ โอเคครับเสียงแค้นจากแม่นชันอาจารย์นี่ นักดนตรีเล่นบ่ได้เพิ่นเปลี่ยนเพลงหมดเพิ่นว่าอาจารย์โดนยังค่ากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อดทนอดสาฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ทีมงานกกแต้สตูดิโอเอามา
กันผู้ใดฟังถือกันผู้ใดฟังออกวันนี้ถือเลขคักคัก ฟังฟังฟังนะ
ฟัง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 
ฟังเพลงวะ
สิฟังเพลงบ่
ตีมามาตีมา
ดนตรีมาดนตรีมาเนี่ยดนตรีมาเลยดนตรีมา
ตีให้เขานะ
พี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ทางนอกอย่าเฝ้ ซื้อบัตรเด้อให้มันลงซะก่อนจังซื้อ
มันจะเสียแล้วมันจะสี่วัน
กันซื้อตอนนี้120เพราะว่าของแตกเป็นห้างกันลงไปจากนี้คือ120
ไป
ให้ คืนทำให้เดือด วันเวลา มาทางใจ ให้ถึงทางทางตอน ทำทางเป็น ให้ถึงทาง ทาง คืนที่ไร
โอ้ยนักดนตรีสูงกับไปถึงเสยเนาะ
เรียก
ร้อย มีว่าสายันสัน
อะไรนะเดี๋ยว
สายันเลี้ยงจอด
พวกยัง ว่าหัน โอ้ เราหลอกว่าท่านจบว่าสั่น
โอ้ยเฝ้าเว้าแล้วบอกแล้วบอกไว้
อย่ามาเบ้าแล้ววะ เอาตอน ฮึบตอนเลย
ใช้คำ ทำไม ตอนนั้นที่
อันนี้ลมหนาวที่เรียนรู้เลยนี่
ตอนนั้นเดียว
ที่เมาวันเขามัน
พี่มาวันของมันกัน
รองเท้าหนา
สวด
เขาหัวจะเสียรองเท้าหนาห้องไหม
สี่เพลงแล้ว เอาตบมือให้เพิ่นนะพี่น้อง จับมือจับมือจับมือ เสียผู้เจ้าคือผ้ามาดีแต่บัดนี้
มันนี่ร่องเขาห้ามเลยฟังแล้วมันเอาเต้นดูมันเต้นทักษะการเต้นวะเนาะเต้น
เอาเต้นเต้น เอา เต้นแบบไหมไทย
ไหมไทย
ได้ปะ
เต้นไหมไทย
ได้
เอาดนตรีลำซิ่งมาดนตรีลำซิ่งมายาวแบบลำซิ่งลำยาวพี่น้องมาเนี่ย
มา
นี่เอวมาเอวมาเอวมา เอาหัวกับเมียหากินน้ำกัน
ตกอยู่ในเมืองฟ้ามิตรแดดกับฝนตกอยู่ในเมืองก้นกินเต็มที่นอน
เอาถอยนะถอยนะถอยนะ ถอยฟังแน่มาแล้วถอยฟังแน่ เอาไป เอาสิรับย่ำไหนก็พอ
เอาก็ให้ก่อน
โอ้ยฟาดดิ โอ้ยหมุนพ่อมา โอ้ย ป้าดเถอะ พระเอกเพชรลำเพลินปีหา เตะกะเตะแล้ววะ
เอาไม่นะ
ฝากไว้นะฝากไว้นะไม่ทุนฝากไว้นะผม มันพวนวะครับ เนี่ย อันนี้คือทายแหกตาปีครับพี่น้องครับ พระเอกบักไหนล่ะรุนหุงระวังโนด <laughs> ทานี่คือทาสาวน้อยทาแป้งครับ เนี่ย ทาต่อไปพี่น้องทาลิงคุ้มแตกครับเนี่ย ลิงคุ้มแตก พี่น้องเอ้ยอย่ามาซื้อบัตรแล้วถ่ายกันหน่อยครับ นี่ลิงคุ้มแตกลิงคุ้มแตก นั่น ขอบคุณครับ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เอาสอยไป
อย่างนั้นแต่จริงเสร็จละ2 บาท ไปตลาดซื้อน้ำเก๊กก็ได้ ใส่มัดของก็ดีใส่มัดผมก็ดีใส่ดินหีดังตัก
เฮ้ย เอาหมอลำซิ่งสอยให้ฟังแน่สอยให้ฟังแน่
อ๋อ สวยสวย เจ๊ทำไมนะสุดตี เจ๊เนี่ยที่รักตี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 เด้อ
เจ้าหูมาเจ้าหูมาสิแปลฟัง
บ้านไหนก่อน
เอาสอยไหมก่อนสิแปลสอยไหม
มันจะคือกันกับกูว่า
เอาหลวงพี่สอยไหมก่อนสิแปล
โอ้ยนี่เต้ทำไม มาสวยสวย
สอยนกแต่แต่บินข้ามป่าไผ่
เอาเยอะไป
นอแม่งไผ่
เต้
นกแต่แต่บินมา
ไป
แล้วก็เลยมาหอน วับ จังสีกับว่าสอย
แม่นบ่กันว่าเป็นบ้าคือกันกับแปลว่าได้เนาะ
เอาเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆครับทีมงานกกแต้สตูดิโอครับฝากติดตามทางเพจทาง Facebook ทาง YouTube TikTok ด้วยนะครับนำทีมโดยเสียปุ๊นะครับวันนี้ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องพระเอกไงปีนี้มาสมัครปีหน้าสิมาอยู่สันเด้อเอาพี่น้องครับซื้อบัตรเข้ามาแล้วสิพามาลงละมาเนี่ยไปหัวหน้าไป
ไปเลยทีขอบคุณเสี่ยวปุ๊กก
เอาไปตัว
ครับ
แต้สตูดิโอด้วยคำใสพร้อมทีมงานน้องโอ๊ตน้องโอ๊ตเพชรลำเพลินใช่ไหม
น้องโอ๊ต แมน ผู้ใดอยากเบิ่งเพิ่นเข้าไปเบิ่งในช่องเสียปุ๊
น้องโอ๊ต โอ้ น้องโอ๊ตจังไหนมาคือโจ๊กแก
เฮ้ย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 ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยเนาะจะเป็นเฮ้ยเนาะเศร้าเขาบอกว่า
ไปทำไมเหินฟ้า อย่ามารอแหลกเขาลีลาวดีเด้ โอ้ยพี่น้องเลย นวดร่วมนวด
ขอบคุณครับ